น้ำท่วมที่อำเภอหล่มเก่าลดลงจนเกือบเข้าสู่ภาวะปกติขณะที่แม่น้ำป่าสักที่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์เริ่มเอ่อล้นตลิ่งไหลเข้าท่วมย่านเศรษฐกิจใจกลางเขตเทศบาลเมืองหล่มสักรวม สิบเอ็ด ชุมชนและ สิบเอ็ด หมู่บ้านในเขตเทศบาลตำบลตาลเดียวทำให้ผู้ประกอบการร้านค้าต่างๆนำกระสอบทรายมากั้นและขนของหนีน้ำแทบไม่ทันถนนในเขตเทศบาลหลายสายถูกน้ำท่วมขังบางสายถูกน้ำท่วมสูงจนรถยนต์ขนาดเล็กไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้แม่น้ำป่าสักที่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์เริ่มเอ่อล้นตลิ่งไหลเข้าท่วม สิบเอ็ด ชุมชนที่อยู่ในเขตเทศบาลเมืองหล่มสักและ สิบเอ็ด หมู่บ้านในเขตเทศบาลตำบลตาลเดี่ยวอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์เนื่องจากเมื่อวานนี้เกิดน้ำป่าที่ไหลมาจากเทือกเขาต่างๆของอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยไหลบ่าเข้าท่วม สิบเอ็ด หมู่บ้านใน ห้า ตำบลของอำเภอหล่มเก่าและไหลลงมาสมทบกับน้ำในแม่น้ำป่าสักที่กำลังมีปริมาณที่สูงขึ้นส่งผลทำให้แม่น้ำป่าสักที่อำเภอหล่มสักมีปริมาณเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและเอ่อล้นตลิ่งไหลเข้าท่วมย่านเศรษฐกิจซึ่งอยู่ใจกลางเขตเทศบาลเมืองหล่มสักและเจ็ดชุมชนของเทศบาลเมืองหล่มสักคือชุมชนในเมืองชุมชนท่ากกโพชุมชนวัดทุ่งชุมชนห้วยไร่ชุมชนศรีมงคลชุมชนศรีบุญเรืองและชุมชนวัดไผ่สนทำให้บ้านเรือนราษฎรได้รับความเดือดร้อนจากการถูกน้ำท่วมกว่า หนึ่งพันห้าร้อย หลังคาเรือนถนนหลายสายในเขตเทศบาลถูกน้ำท่วมสูง สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตรโดยเฉพาะถนนสายวัดจีและถนนพดุงราชซึ่งเป็นถนนสายอำเภอหล่มสักไปปากห้วยขอนแก่นถูกน้ำท่วมขังเป็นช่วงๆแต่ละช่วงระดับน้ำท่วมสูงประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรจนรถยนต์ขนาดเล็กไม่สามารถสัญจรวิ่งผ่านไปมาได้สถานที่ราชการบ้านพักข้าราชการวัดวาอารามและโรงเรียนไม่ต่ำกว่าห้าแห่งถูกน้ำท่วมโดยเฉพาะโรงเรียนบ้านศรีมงคลถูกน้ำท่วมสูงเกือบหนึ่งเมตรผู้ประกอบกิจการห้างร้านและอาคารร้านค้าต่างๆที่ถูกน้ำท่วมต้องช่วยกันระดมนำกระสอบทรายมาปิดกั้นที่หน้าประตูบ้านและเก็บข้าวของหนีน้ำกันอย่างโกลาหลเทศบาลเมืองหล่มสักได้ประกาศแจ้งเตือนให้ประชาชนเก็บสิ่งของไว้บนที่สูงและนำเครื่องสูบน้ำจำนวนห้าเครื่องติดตั้งไว้คอยระบายน้ำออกตามจุดต่างๆที่คาดว่าอาจจะเกิดน้ำท่วมขังพร้อมทั้งนำกระสอบทรายจำนวนหลายหมื่นใบออกแจกจ่ายให้กับประชาชนที่เดือดร้อนจากการถูกน้ำท่วมขณะที่สถานการณ์น้ำท่วมใน สิบเอ็ด หมู่บ้านของเขตเทศบาลตำบลตาลเดียวซึ่งถูกน้ำท่วมสูงเช่นกันโดยมีบ้านเรือนราษฎรได้รับความเดือดร้อนจำนวนกว่า สองพันห้าร้อย หลังคาเรือนล่าสุดระดับน้ำเริ่มทรงตัวคาดว่าถ้าวันนี้ไม่มีฝนตกลงมาซ้ำน้ำก็จะลดลงจนกลับเข้าสู่ภาวะปกติภายใน หนึ่งถึงสอง วันล่าสุดพันเอกถนัดพลโกสัยเสวี รองผู้บัญชาการกองพลทหารม้าที่หนึ่งตรวจเยี่ยมและรับฟังปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนที่ถูกน้ำท่วมโดยมีนางสายนภาโพอินอ้อยนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลตาลเดี่ยวรายงานถึงสาเหตุและปัญหาที่ทางเทศบาลถูกน้ำท่วมซ้ำซากซึ่งปีนี้ถูกน้ำท่วมมาแล้วถึงหกครั้งและครั้งนี้เป็นครั้งที่เจ็ดซึ่งสาเหตุเกิดจากทางเทศบาลตำบลตาลเดี่ยวเป็นที่ลุ่มอยู่ติดและรับน้ำต่อจากเทศบาลเมืองหล่มสักที่สร้างกำแพงพนังกั้นน้ำคอนกรีตเสร็จแล้วทำให้แม่น้ำป่าสักได้เอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมในเขตเทศบาลตำบลตาลเดี่ยวที่ยังไม่มีผนังกั้นน้ำและย้อนกลับไปท่วมในเขตเทศบาลเมืองหล่มสักโดยสามปีที่ผ่านมาทางเทศบาลตำบลตาลเดี่ยวได้ของงบประมาณจากจังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อดำเนินการก่อสร้างผนังกั้นน้ำมาโดยตลอดแต่ยังไม่ผ่านจึงทำให้เกิดน้ำท่วมปีละหลายครั้งขณะที่ดรเสกสรรนิยมเพ็งนายกเทศมนตรีเมืองเพชรบูรณ์ได้ประกาศแจ้งเตือนประชาชนชุมชนนอกแนวป้องกันน้ำท่วมชุมชนที่แปดในเมืองพัฒนาและชุมชนที่เก้า เก้าดาวพัฒนาเฝ้าระวังระดับน้ำป่าสักซึ่งอาจจะล้นตลิ่งภายใน สองถึงสาม วันนี้เนื่องจากขณะนี้มีน้ำท่วมในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองหล่มสักและมีปริมาณมวลน้ำจากอำเภอหล่มสักและอำเภอหล่มเก่าจำนวนมากทั้งนี้ให้ประชาชนที่อยู่นอกแนวป้องกันน้ำท่วมอย่าเพิ่งนำของลงจากที่สูงและจัดเตรียมกระสอบทรายที่ทางเทศบาลแจกจ่ายให้ก่อนหน้านี้ไว้ก่อนพร้อมทั้งให้มีการเฝ้าระวังระดับน้ำลำน้ำป่าสักอย่างใกล้ชิดและติดตามประกาศแจ้งเตือนจากเทศบาลเมืองหล่มสักต่อไปโดยสามารถขอความช่วยเหลือหากเกิดน้ำป่าสักล้นตลิ่งในตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม หรือโทรด่วนที่เบอร์ หนึ่ง เก้า เก้า และสายตรงนายกเสกสรรนิยมเพ็ง ศูนย์ แปด ห้า สอง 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 ศูนย์ สาม สาม สาม